รายการนี้เป็นรายการที่รวบรวมหวยเด็ดหวยดังจากสถานที่ต่างๆเพื่อช่วยให้ท่านนั้นใช้เป็นแนวทางในการเล่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดัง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 นะครับ รายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดังประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูของแปลกนะครับ ซึ่งของแปลกนั้นนะครับ ก็เกิดขึ้นกับในพื้นที่ที่ผมได้ทำการปลูกสับปะรดไว้นั่นเองนะครับนั่นก็คือสับปะรดแปลกๆนะครับ ที่หลายๆท่านก็เคยอาจจะเห็นในโลกโซเชียลมาละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางข่าวกระแสดังต่างๆ หรือว่าในเรื่องของ YouTube เนี่ยก็มีคนเอามาลงละ แต่ว่าวันนี้นะครับ มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของผมเอง ผมก็เลยจะเอามาฝากทุกท่านเผื่อวันนี้นะครับ จะเป็นวันดีหรือว่าเป็นวันที่ หวยก็จะออกวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับ Let's go.
Okay. Yeah.
โอเคครับ วันนี้นะครับ รายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดังนะครับ พาทุกท่านมาดู สับปะรดแปลกนะครับ แปลกยังไงครับ ดูทุกท่านดูนะ สับปะรดมันจะไม่เป็นลูกแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ทางสวนสับปะรดของผมที่ผมได้ทำการปลูกไว้กับแฟนเนี่ยนะครับ ได้ทำการออกผลออกมาแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ นี่ครับ ดอกแรกนะครับ นี่ดอกแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับ จะเป็นเหมือนกับดอกไม้นะครับ แต่ว่า มองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับว่าพญานาคม้วนตัวนะครับ ก็มีหงอนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสับปะรดแบนๆนะครับ แล้วก็จะมี หงอนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นออกกลมๆแต่ตัวนี้จะเป็นแบนนะครับ แบนทั้งสามฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ลักษณะใหญ่กว่า แล้วก็มองดูเหมือนกับพญานาคม้วนตัว โค้งไปโค้งมานะครับ นี่ครับ ส่วนวันนี้นะครับที่ผมได้พาทุกท่านมาดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ตัวเด็ดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือ หวยที่ผมได้ทำการจุดขอพรนะครับ หรือว่าขอหวยนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เรา นำมาบูชาแล้วถ้าเกิดว่าท่านจะให้หวยเราจริง ๆนะครับ ก็ ขอให้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่า พวกนี้ก็คือเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนได้ดูแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ก็คือหวยที่ผมได้ทำการจุดออกมานะครับนี่คือ4 9ข้างล่างนี้น่าจะเป็น5นะครับ495นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับรายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดังนะครับก็ขอนำหวยนะครับสับปะรดนะครับ รูปร่างแปลกๆนะครับก็คือแปลก1แปลก2แปลก3เนี่ยนะครับมาให้ดูนะครับซึ่งหลายๆคลิปก็น่าจะมีหลายๆคนเอามา ลงดูให้ดูเรียบร้อยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยนะครับจะแปลกเหมือนกับแปลกกว่าคนอื่นจะไปออกเป็นสีม่วงนะครับอมเขียวนะครับนี่ โอเคนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสิ่งที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าหาดูได้ยากนะครับเพราะเขาบอกว่าตามสถิติแล้วนะครับก็จะมีประมาณว่า1ล้านต้นต่อ1ของแปลกหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเรียกว่ายังไงนะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันแปลกจริงๆครับเพราะว่าปกติแล้วจะเห็นแต่เป็น ที่อยู่ในโลกโซเชียลเนาะก็จะเห็นเป็นแบบแบนๆเขียวๆเหมือนกับตัวที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าของผมวันนี้มันออกมาเป็นสีชมพูม่วงนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมส่วนหวยที่ได้มาจากการจุดธูปนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะมาให้หวยจริงๆอยากจะมาเปิดเผยในเรื่องของท่านมีตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยนะครับก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้เรานั้นนะครับถูกหวยรวยเบอร์ 16 พฤษภาคม 2565 ที่จะมาถึงนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์พีเคพิทยากินทมจาก PK House Studio กับรายการวิเคราะห์หวยเด็ดอาจารย์ดังนะครับก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวีดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กด Like กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.